การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัดการจำหน่ายกระแสไฟฟ้า ห้า จุดสำคัญที่จำหน่ายให้กับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาแล้ว ตามมติที่ประชุมสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ หลังพบข้อมูลมีการนำไฟฟ้าไปใช้ไม่เป็นไปตามสัญญา และส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยติดตามการงดจ่ายกระแสไฟฟ้า ห้า จุดในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงเป็นการดำเนินงานตามมติที่ประชุมสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหลังพบข้อมูลมีการนำไฟฟ้าไปใช้ไม่เป็นไปตามสัญญาส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศพร้อมกล่าวว่าก่อนหน้านี้ที่กระทรวงมหาดไทยไม่ตัดหรืองดการจำหน่ายกระแสไฟฟ้านั้นเพราะการดำเนินงานต่างๆต้องเป็นไปตามขั้นตอนซึ่งการจำหน่ายให้ทางการเมียนมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดังนั้นหากจะให้งดการจำหน่ายจำเป็นต้องมีหลักฐานและข้อสั่งการที่ชัดเจนไม่สามารถลัดขั้นตอนได้ พร้อมยืนยันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างถูกต้องและแม้การตัดกระแสไฟฟ้า ห้า จุดในเมียนมาจะส่งผลให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสูญเสียรายได้เฉลี่ยประมาณ หกร้อย ล้านบาทต่อปีถือว่าไม่เป็นปัญหาเพราะต้องถือประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศและความถูกต้องของการดำเนินการเป็นสำคัญ
เราก็ต้องดูที่หน้างานในส่วนของการตัดไฟถ้าเรื่องความเป็นห่วงในเรื่องนโยบายต้องถามหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงนะครับแต่ในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราดำเนินการตามภารกิจของเราเรียบร้อยปฏิบัติตามคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายเรียบร้อยยอดขายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปีหนึ่งหกแสนกว่าล้านตรงนี้หกร้อยล้านเนี่ยมันก็ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่างที่บอกว่าในส่วนนี้เราก็มองว่าเราต้องรักษาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยถ้าสิ่งที่เราขายไปแล้วมันไปถูกแปรสภาพนั้นแล้วกลับมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนของเราเราก็ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องยอดขายหรือว่าอะไรทั้งสิ้นที่มีคนพยายามบอกว่าเนี่ยเราไปกังวลหรือเปล่าที่มันช้าอยู่ไม่ยอมทำที่นี้มันก็ไม่ได้ช้าอะไรเราก็ยืนยันมาตลอดว่าเรารอข้อสั่งการพอมีข้อสั่งการมาก็ทำนะไม่ได้คำนึงถึงถึงการเพิ่มยอดขายหรือใดๆทั้งสิ้นไม่มีความหมายเลยตรงนี้นะครับที่จะมีผลกระทบต่อผลการดำเนินการของของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ทั้งนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้แจ้งกรมเอเชียตะวันออกกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานความมั่นคงในประเทศที่เกี่ยวข้องให้รับทราบถึงการงดจำหน่ายไฟฟ้าในทั้ง ห้า จุดได้แก่จุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณพรมแดนบ้านเจดีย์สามองค์อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีถึงเมืองพญาตองซูรัฐมอญบริเวณบ้านเหมืองแดงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายถึงเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉานสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายถึงเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉานบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ถึงเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง และบริเวณบ้านห้วยม่วงถึงเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง และขอความอนุเคราะห์ประสานสถานทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา รวมทั้งหน่วยงานรัฐในพื้นที่ของเมียนมา ณ จุดซื้อขายไฟฟ้าแล้ว สัพทวีศรีวิบูลย์รายงาน